สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปนะครับ หลังจาก ไอ้ตู้ท่าเรือมาเมื่อวานเรา จะไปด่านบ้านแหลมครับจะเอาของไปข้ามเขมร ก่อนก่อนจะจะข้ามด่านเราก็ต้อง มาตรวจ สินค้าที่ด่านศุลกากรนี่นะครับที่จันทบุรี เช้านี้ก็เลยนอนอยู่ข้างถนนนี่เลย นอนอยู่ข้างถนนจันทบุรีเนี่ย ที่ด่านที่ด่าน จอดอยู่ข้างถนนนี่แหละครับยาวเหยียดเลยรู้สึกว่ามี สิบกว่าตู้ เพิ่งเตือน เพิ่งเตือน <laughs> นี่รถเจ้าของ รถเจ้าของงานครับเนี่ย รถเจ้าของงานมีประมาณสามสี่คัน นอกนั้นก็เป็นรถร่วมหมดเลย ครับ ดูครับชุดนี้ยาวเหยียดเลยนู้นนะครับนี่ รู้สึกว่าสิบห้าตู้หรือไงนี่แหละครับ เดี๋ยวประมาณแปดโมงเจ้าหน้าที่มาตรวจตรวจเสร็จก็ ออกเดินทางได้ครับ ยาวเหยียดเลยครับสิบห้าตู้ เมื่อคืนก็นอนกันนี่หมดแล้วครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้มาตรวจเสร็จแล้วครับชิปปิ้งเอาเอกสารมาให้ละ ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่ด่านบ้านแหลมนะครับนี่ ตามตูดพรรคพวกไป เที่ยวแรกของเรา ยังไม่เคยวิ่งสายนี้นะครับ ไม่เปิดไฟให้ใครกล้าเลี้ยวหลักท่าน เลี้ยวไปแล้วก็เจิด วิ่งมาใส่ทำไงอ่ะ ไอเราก็ผิด ตอนนี้เราก็ <coughs> ก็ใกล้ถึงด่านบ้านแหลมแล้วครับ มาถึงตลาดบ้านแหลมแล้วครับ ไม่รู้จะไปยังไงต่อตามตูดพี่ๆเข้าไป ตามตูดโอ้เราก็เคยมาเที่ยวอยู่ตรงเนี้ย แต่เราเข้ามาอีกด้านหนึ่ง เปล่า จอดรอกันอยู่ตรงนี้เอง จอดได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวไปตรวจโควิดกันดีกว่าครับ เรายังไม่มีใบตรวจโควิดเลย ตอนนี้สแตมป์พาสปอร์ตเสร็จแล้วครับเดี๋ยว ข้ามไป ด่าน ไปตรวจโควิดฝั่งโน้น บรรยากาศ ด่านบ้านแหลมครับ เคยเอาหัวรถมาเที่ยวบ่อยอยู่ แต่ไม่เคยเอาสินค้ามา ข้ามซุ้มประตูนี้ไปก็เป็น กัมพูชาครับ ตรวจโควิดเสร็จแล้วก็รอชิปปิ้งเดินเอกสารเสร็จแล้วค่อยข้ามมาลงกันนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ข้ามข้ามแต่ตัวไปตรวจโควิดฝั่งโน้นก่อน
แล้วซื้อข้าวเข้าไปข้างใน
เราไม่ต้องกินนะซื้อซื้อเลยใช่ไหม
ซื้อเข้าไปเอาข้างในมันก็มีแต่ว่าเอาเขาเขาเรียกกาแฟทำอ่ะ
อ๋ออาหารอาหารฝั่งนี้ ตอนนี้รอตรวจโควิดครับ
แต่ตรงที่ท้ายรถเราเห็นป่ะนั่นน่ะร้านค้าตรงนั้นน่ะ
อ่า
ครับผม
ตอนนี้อยู่กับคุณหมอฝั่ง กัมพูชาครับ รอคิวตรวจ เสร็จแล้วครับ ตรวจโควิดแต่พาสปอร์ต นี่ใบคุณหมอ ถ่าย ไม่เคยมาเป็นอย่างนี้เลยครับมันเหมือนจะวุ่นวาย ดีนะรถไม่เยอะครับ ดีนะมีไกด์นำทาง นี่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 คันนี้ช่วยดูแล พี่เขาดูแลดีมากพาไปตรงนั้นตรงนี้ <laughs> เข้ามาฝั่งเขมรแล้วครับโอ้ยเอกสารก็วุ่นวายเหมือนเดิม จะวุ่นวายอะไรหรอกเราไม่เคยมา มันเลยเหมือนจะยากๆหน่อย อันนี้รถสิบล้อไทยเอาของไปลงมานะครับนี่ อ่า โอ้นะไกด์นำทางโอ้ทำไมวีพี่เขารอดูแลเนี่ย เหนื่อยเหมือนกัน อ่าเข้ามาหน่อยเลี้ยวขวา บรรยากาศสองข้างทางฝั่ง เขมรครับ กัมพูเชีย ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าจากหน้าด่านไป จ้าจ้าหน่อยลูกพี่รอด้วย ฝั่งนี้วิ่งขวานะครับเหมือนลาวเลย มาเลวิ่งซ้ายเหมือนไทย มาถึงแล้วครับไม่ไกลเท่าไหร่ ประมาณสามสามกิโลได้ครับสามกิโลได้มาถึงโกดังละ ถึงโกดังลงสินค้าแล้วครับ ได้ยินพวกพี่ๆเขาบอกว่า ลงไวนะครับไม่ช้าไม่ช้า สินค้ามาลงบ้านแหลมบ้านแหลมมาน่าจะมาลงตรงนี้หมดแล้วครับ เที่ยวนี้เรามาครั้งแรกเราได้ คิว สี่ สิบห้าคันนะครับได้ คิว สี่ ก็ถือว่าโอเคครับมาก่อนก็ไม่ได้ไม่รู้ จะข้ามด่านยังไงไม่เคยมา ต้องตามพวกคนเก่าเขา อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนพวกเราอยู่ทางไหน โน่นครับโน่นโน่นโน่น กว้างกว่า โอ้ลานเนี่ยกว้างกว่าเหมือนกัน โอ้ พี วี ซี อ๋ออย่างนี้นี่ลงอย่างนี้เลย อ่าถึงสถานที่ลงแล้วครับตอนนี้ ถอยลงละ คันนี้ถ่ายครับที่เราตามมาถ่ายใส่รถ กัมพูชาเลยครับ ของเราในลงกองดิน ผง พี วี ซี ยางรั่ว ยางรั่วเส้นหนึ่ง โอเคครับ บอกว่าลงไม่นาน โน่นไทยทีม ลงไกลเสร็จแล้วครับ มันเป็นไรลูกพี่ อ๋อ น้ำมันน้ำมัน แยกน้ำมัน บรรยากาศลานถ่ายสินค้าครับอืม รถเขมรรถเขมร โอ้เลยหลายตู้ดีนะครับได้ คิว สี่ ถ้ามาช้านี่โอ้โหแย่เหมือนกันนะครับรอนานแล้วเนี่ย เอาละครับตอนนี้ก็ลงของเสร็จเรียบร้อย เดินทางกลับไทยได้ครับตอนนี้ กลับไทยกลับไทย จะถึงด่านไทยแล้วครับ ถึงชายแดนไทยแล้วครับ จะเข้าไทยแล้ว เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็ไปเดินเอกสารกัน โอเคครับเดี๋ยวผมไปเดินเอกสารก่อน แต้มพาสปอร์ตเข้าไทยก่อน งั้นคลิปนี้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ